นี่ครับคุณผู้ชมเราต้องยอมรับนะครับว่าขณะนี้เนี่ยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยมันกลับมาน่าเป็นห่วงอีกครั้งหนึ่งนะครับเขาบอกว่าคนที่รอดมาทุกซีซั่นเนี่ยซีซั่นนี้แหละนะครับจะเป็นเป้าของโควิดเพราะว่าคุณเองยังไม่เคยติดเนี่ยจะติดและหลายคนตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้นจริงคนรอบตัวผมก็เริ่มติดกันนะครับผมเองก็รอดมาทุกซีซั่นก็กลัวอยู่เหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าจะเกมวันไหน นี่ครับคุณผู้ชมแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังคนนี้เธอบอกว่าเธอรอดมาทุกซีซั่นเหมือนกันนะครับแม่ค้าออนไลน์คนนี้เนี่ยเขาเป็นเจ้าของเพจพัชชาขายทุกอย่างบนโลกใบนี้นะครับก็เป็นแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังเลยครับปรากฏว่าก็มีการตรวจ ATK โชว์เนื่องจากว่ามีการนำ ATK เนี่ยจะมาไลฟ์สดขายนะครับ ก็ตรวจ ATK โชว์กลางไลฟ์ไปเลยครับ เธอบอกว่าเธอร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วเธอก็รอดทุกซีซั่นบอกคนดูบอกว่าเธอไม่เคยติดเลย เธอก็ตรวจโชว์นะครับก็รอเวลาไปนะครับปรากฏว่าสักพักนะครับเธอบอกว่าตรวจข้างเดียว ถ้าติดก็คือติดนี่นะครับปรากฏว่าพอถึงเวลาเธอมาส่องดู ร้องอุ๊ยครับคุณผู้ชม กลางไลฟ์นะครับขณะที่มีคนดูอยู่เป็นจำนวนมากเนี่ยเธอก็ร้องอุ๊ยนะครับและคนรอบข้างเธอเนี่ยก็ค่อยๆถอยห่างทีละคนครับเหมือนกับรับทราบสถานการณ์แล้วลองไปชมคลิปครับ
เฮ้ยบ้า กูไม่สบายเฉย ไม่เคยเป็นโควิดเลยลูกค้ารอดทุกซีซั่น เพราะเป็นคนที่ร่างกายแข็งแรงมาก ตรวจกี่รอบก็ไม่เคยขึ้นเลย ร่างกายกูแข็งแรงมากค่ะ กูไม่เคยเป็นเลยกูแข็งแรงมาก คนติดข้างเดียวก็ติดค่ะ อุ้ย เอาเฟยไปไหนอะ อันนี้อันแรก อันแรกไม่เท่าไหร่ อันนี้อันสอง
นี่โอ้โหนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับเธอบอกว่าเธอเนี่ยมีไข้มาแล้วแหละนะครับเธอก็บอกเลขาบอกว่าเธอรู้สึกป่วยมีไข้นะครับบอกว่าเธอน่าจะป่วยเป็นไข้เลือดออกหรือเปล่าป่วยเป็นอย่างอื่นหรือเปล่านะปรากฏว่านะครับก็ลองมาตรวจ ATK ดู ก่อนจะเริ่มไลฟ์นะครับไลฟ์ไปแล้วแหละ ก็ตรวจกลางไลฟ์ปรากฏว่าขึ้น2ขีดนะครับขณะที่มีคอมเมนต์บางส่วนก็เข้ามาตั้งคำถามว่าคอนเทนต์หรือเปล่านะครับเป็นคอนเทนต์ของแม่ค้าออนไลน์หรือเปล่าติดไม่จริงหรือเปล่าเธอก็อัดคลิปชี้แจงนะครับ เครียดเป็นกังวลมากเพราะว่ามีลูก4คนไม่รู้ว่าลูกติดด้วยหรือเปล่า ลองไปชมครับ
ตอนแรกไม่ได้คิดจะตรวจเลยค่ะ เริ่มมีไข้ตั้งแต่วันที่10เราก็เลยโทรหาเลขาเราบอกว่าเออเนี่ยเรามีไข้นะเลขาบอกว่าเดี๋ยวไปหาหมอเพราะว่ามึงอ่ะน่าจะเป็นไข้เลือดออก วันที่11ก็เลยกลับมากรุงเทพแล้วก็มันมีคิวไลฟ์ตอน4 ทุ่มคือไลฟ์ขายของอ่ะแล้วเมื่อวานอ่ะที่ตรวจโควิดมันเข้ามาในรายการขายพอดี กูก็เออลองตรวจดูก็ได้วะไหนๆก็ไหนๆละพอตรวจปุ๊บอะอันแรกอะมันไม่ขึ้น เราก็เลยลองแหย่อีกข้างนึงพอแหย่อีกข้างนึงก็ตามที่เห็นเลย มันขึ้น2 ขีดแล้วแดงมาก คือมั่นใจจริงๆว่าตัวเองเป็นคนที่แข็งแรง เพราะว่าตั้งแต่มีโควิดมาตั้งแต่แรกอะไม่เคยเป็นเลยแม้แต่ครั้งเดียว แล้วไปเห็นคอมเมนต์นึงมาบอกว่ากูอะเป็นโควิดอยู่แล้ว แล้วกูมาทำคอนเทนต์ลูกกูตั้ง4 คนกูเพิ่งคลอดลูกคนสุดท้ายได้แค่เดือนเดียว ความคิดมึงแม่งโคตรแบบอัปมงคลเลยอะ เพิ่งรู้ว่าตัวเองติดโควิดก็พร้อมทุกคนในไลฟ์เหมือนกันค่ะ พอรู้ว่าตัวเองเป็นโควิดก็ลงไลฟ์เลยค่ะ เพราะว่าเครียดกลัวลูกติด
นี่โอ้โหนะครับผู้ชมครับนี่ก็เล่นกับโควิดนะครับประมาทไม่ได้นะครับบางทีเราติดแบบไม่รู้ตัวนะครับหลายคนบอก ไม่ติดแน่นอนเพราะว่าไม่ตรวจนะครับก็จริงนะไม่ตรวจไม่ติดแต่ก็ระมัดระวังนะครับถ้าอยู่กับคนแก่ที่บ้านหรือว่าใกล้ชิดกับบุคคลอื่นเราจะเอาเชื้อไปแพร่เขาได้ระมัดระวังกันให้ดีนะครับนี่ติดขิดไปกลางไลฟ์ game over นะครับลูกน้องเผ่นหนีวงแตกกันหมดข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ